เจ็บ <laughs>
ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมนะทุกคน
ตัวจีนซินมูมีของไหมวะอยากไปเล่นตัวยอดอกวะ
ตัวสีตัวหมวกขาวเจ็บอยู่อ่ะเออ แล้วใครเขาไปเล่นอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งวะ
อืม
โอ้
หลัง เอ้ยมันขึ้น
เหี้ยตามไปไม่ทันอ่ะ
ก็ยังนำอยู่นะใจเย็นใจเย็น เย็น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 
เล่นไม่เกินครึ่งสนามดิเหี้ยไม่งั้นเดินตามไม่ทัน
อาโนหนึ่งวะ
เดินเหรอ เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
88ครับพี่ พัน อืม
อ๋อต้นที่มีของฝากมาให้ด้วย เดี๋ยว แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ส่งให้ เปล่าพี่ส่งมาให้เป็นกำลังใจ โอเคนะ
โอ้โหสกอร์โดนนำว่ะ
โอ้โห มันก็ดูออกกันไปนี้
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ห้องเต็มปะเข้าไปดูได้ไหม
เต็มเลย
อ๋อ ตลกไม่ได้มองอีกแล้ว ตลกแล้วคุณเจ้าเหย
เราไม่รีบ
ค่ะ
เอ้า ไม่ถึงเฉย
เฮ้ยตึงว่ะ เรียบร้อย
สู้ๆนะทุกคน
เฮ้ยสกอร์เริ่มมาว่ะ สวย
สวยเลย
ดึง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 
ไอ้วันเจ็บข้างล่าง
ดีถมไปดิถมไปดิถมไปดิ
หลังเจ็บนะ หลังเจ็บ
สองตัวสองตัวชุดเดียวชุดเดียวถอยถอย
ถอยเลย มาดิตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
เอาข้างล่างแม่งดีกว่า
หลังเข้าพร้อมกันหมดนะ
โอ้โหข้างล่างแม่งเจ็บ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าแย่กันเลย
เฮ้ยสวยเกือบแล้ว
สวย
<laughs> เกือบแล้วอ่ะ
เออเกือบไป
ก็มา
แพ้หรือชนะ